เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับคูโบต้าเจ็ดสิบแรงนะครับ คุณลูกค้า คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คุณลูกค้า ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นผานพวนหรือผานบุกเบิกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ รถตัวนี้ก็เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าแปด นะครับ คุณลูกค้า เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าแปด นะครับ เป็นขนาด เจ็ดสิบ แรงม้านะครับ คันนี้ก็ยางหลังเดิมติดรถมานะครับ คุณลูกค้ายางหลังเดิมติดรถมายางหน้าเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เนื้อตัวก็สภาพก็สะอาดสะอาดครับ ตรวจเช็ครวมๆให้แล้วนะครับ คุณลูกค้า ตรวจเช็ครวมๆให้แล้ว กระทะล้อสีมีถลอกมั่งนะครับ สีมีถลอกมั่งเรื่องปกติครับ รถมือสองนะครับ สภาพด้านหลังครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นรถ มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คุณลูกค้ามาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ยางเดิมยางหลังเดิมนะครับ โซ่ข้างเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตรวจเช็ค สภาพรวมๆให้แล้วนะครับ ท้ายก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าโซ่ข้างเปลี่ยนให้ใหม่สองเส้นยางหลังติดรถมานะครับ ยางก็สภาพประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ลึกมากครับ แต่ก็ไม่ได้ตื้นนะครับ ลูกค้า ไม่ได้ลึกมากแต่ไม่ได้ตื้นนะครับ ก็ เบาะครับ เบาะประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังไม่ขาดครับ ตรงคนนั่งมีนิดหน่อยนะครับ บางคนสีเดิม บางคนสีเดิมไม่ยุบนะครับ ลูกค้า ครับ ขาไม่มีดก็สีเดิมนะครับ ท่อนคลัตช์ผมตัดเปลี่ยนคลัตช์ให้แล้วนะครับ คุณลูกค้าผมเปลี่ยนคลัตช์ให้แล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนคลัตช์เพิ่มนะครับ รั่วซึมผมเช็คให้แล้วนะครับ ราคา ห้าแสนสามหมื่น ครับ ลูกค้าสนใจ เจ็ดสิบ แรงปี ห้าแปด คันนี้ก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ คูโบต้าสวยๆครับ มีให้เลือกเยอะครับ เราเป็นศูนย์จำหน่ายรถมือสองมากที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สนใจคันไหนรุ่นไหนทักเข้ามานะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์มีรถสวยๆไว้บริการเยอะครับ สนใจก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม ครับผม